วันนี้ว่าด้วยไข่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำไข่ดาว ตอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเตรียมลงกระทะ ทีละชุดชุดชุดเลยค่ะ ชุดที่หนึ่งลงไปแล้วค่ะ ไข่ดาว ทอดที ชุดละ3ใบเลยค่ะ บางคนชอบสุกมากก็กลับซะหน่อย บางคนชอบเป็นดาวเยิ้มๆก็ไม่ต้องกลับก็ได้นะคะ อันนี้ชุดที่สองค่ะ ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มีหลายแบบนะคะ เกียม แบบไม่เกียมก็มีนะคะ ยังเป็นตานี หรือแบบตอกแล้วไข่แตก ก็มีนะคะ ทำทีกินอิ่มไปเลย มื้อนี้ 12 ลูกค่ะ